เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกใช้ครับ รถสวยทะเบียนสวยด้วยนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ซี เค สอง ครับ ปี สองพันหนึ่ง โฉมท้ายเบนซ์ เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับคันนี้ตัว SEi รุ่น Top ครับ ตัวท็อปเลย เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างได้ สีสันยังสวยงามครับ ไม่ผุสภาพโดยรวมและสวยพร้อมใช้งานได้เลยครับ เล่มเอกสารจุดโอนก็มีให้ครบครบ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แต่คันนี้เจ้าของแจ้งว่า เลขทะเบียนไม่ใช่เลขนี้นะครับ เดี๋ยวสลับออกเป็นเลขใหม่เปลี่ยนให้นะครับ ไม่ใช่เลขนี้นะครับ เจ้าของแจ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองดูพิจารณาประกอบการตัดสินใจครับ พิกัดดูรถอยู่รังสิตคลองสี่นะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับมันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ต่อรองได้ครับ ต่อรองแต่พองามนิดๆหน่อยๆครับ ต่อรองได้ไม่เยอะ เบาะหนังสภาพดีครับ ภายในสวย สภาพดีพร้อมใช้งานได้เลย เป็นเกียร์ออโต้ครับ กระจกไฟฟ้า เอ บี เอส Airbag มีให้ครบๆ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสน นะครับ สองแสน ถ้วนๆ แทบจะถ้วนๆนะครับ สองแสน กับอีกเจ็ดร้อยครับ ห้องเครื่องสวยๆ บอดี้เดิมๆ ไม่มีชนหนัก สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ